สวัสดีค่ะ นี่เป็นครอบสปอตไลท์นะคะ ครอบสปอตไลท์รถตู้ ปี 05 ถึง 09 นะคะ เป็นสีขาว เอามาลดล้างสต็อกนะคะ เหลือ คู่ละ 299 บาทนะคะ เป็นสินค้าใหม่ไม่เคยใช้นะคะ สินค้าใหม่ไม่เคยใช้ สนใจก็ทักแชท add ไลน์กันเข้ามานะคะ คอมเมนต์หรือว่าทักแชทมาได้เลยนะคะ รถตู้ แบบชุบสีขาวนะคะ นี่สินค้าใหม่สวยๆเลย ยังไม่เคยใช้งาน เก็บไว้ นานแล้ว ตามสภาพนะคะ